อาการของเขาเวลาที่คิดถึงคุณเป็นยังไง ขอไพ่บอกทีนะคะ เรามาดูพลังงานของคุณกันก่อน ขอพลังงานของคุณที่เข้ามาดูคลิปนี้หน่อยนะคะ คุณจะมีบุคลิกลักษณะมีพลังงานประมาณไหน ควีนถือเหรียญพลังงานของคนธาตุดินมังกรพฤษภกัน ควีนถือถ้วยพลังงานของคนธาตุน้ำมีนกรกฎพิจิก 8ไม้พลังงานของคนธาตุไฟเมษสิงห์ธนู 4ไม้พลังงานของคนธาตุไฟแล้วก็4เหรียญพลังงานของคนธาตุดินนะคะ มีพลังงานของคนธาตุดิน คนธาตุน้ำ คนธาตุไฟนะคะที่ขึ้นมา รักจริงนะคะ รักจริงแล้วก็แสดงความเป็นเจ้าเข้าเจ้าของอย่างแท้จริงด้วยนะคะ เป็นคนอ่อนหวานอ่อนโยนนะคะ จิตใจหนักแน่นมั่นคงเนาะ แล้วก็ ความรักที่มีอยู่ในหัวใจของคุณนะคะ ค่อนข้างจะมั่นคงแล้ว บางคู่อาจมีการแต่งงานหรือว่าสถานะค่อนข้างชัดเจนนะคะ ต่างคนต่างรักซึ่งกันและกัน แล้วก็มีเป้าหมายในอนาคตร่วมกันค่อนข้างชัดเจน คุณเป็นคนที่ดูแล take care เขาใส่ใจเขารักเขาด้วยหัวใจมากๆนะคะ ในขณะเดียวกันก็ซื่อสัตย์มั่นคงจริงใจ ให้หัวใจของเขาไปเต็มที่ทั้ง4ห้องหัวใจของคุณมีแต่เขา ในขณะเดียวกันพลังงานของคุณเป็นความรักที่เป็นความคาดหวังให้ไปยังไงนะคะ ก็อยากได้ตอบแทนมาแบบนั้นนะคะ อยากได้ความรักแบบแฟร์ๆแบบยุติธรรมนะคะ ไม่ชอบความรักแบบที่ตัวเองรู้สึกว่าตัวเองเสียเปรียบนะคะ ขี้หึงขี้หวงด้วยนะคะ อาจจะเป็นรักทางไกลด้วยนะคะ มี8ไม้ขึ้นมาเนาะ หรือว่าไม่ได้อยู่ด้วยกันนะคะ ไม่ได้อยู่ด้วยกันในทุกวันนะคะ เรามาดูพลังงานของเขากันบ้างนะคะ คนที่อยู่ในใจของคุณ คนที่คุณอยากรู้ความรู้สึกของเขา เขาจะเป็นใคร สี่ถ้วยนะคะ พลังงานของคนธาตุน้ำ มีนกรกฎพิจิก 5ดาบนะคะ พลังงานของคนธาตุลม เมถุนตุลกุม 7ดาบ พลังงานของคนธาตุลม The Lover นะคะ พลังงานของคนราศีเมถุน 8เหรียญ พลังงานของคนธาตุดิน มังกรพฤษภกัน มีพลังงานของคนธาตุน้ำ คนธาตุลม คนธาตุดินนะคะ ที่ขึ้นมา มีหลายอารมณ์มากๆนะคะ ในพลังงานของเขา เป็นคนมีเสน่ห์นะคะ น่ารักนะคะ มีคนเข้ามาชอบเยอะด้วยหรือเปล่านะคะ พลังงานของ The Lover เหมือนกับมีความลังเล มีความไม่แน่ใจในความรู้สึกของตัวเองด้วยนะคะ มีความลับบางสิ่งบางอย่างที่เก็บซ่อนไว้ไม่บอก แล้วก็มีอีโก้ มีทิฐิไม่ยอมใคร มีความเชื่อมั่นเป็นของตัวเอง มีความเหงา มีความเศร้า มีความเบื่อ มีความเซ็งนะคะ แล้วก็เป็นคนที่บ้างานด้วย เป็นคนที่ปากกับใจไม่ตรงกันนะคะ แม้ว่าจะคิดถึงขนาดไหนนะคะ อารมณ์ของความคิดถึงเนาะ แต่ก็ปากแข็งไม่ยอมรับ เก็บซ่อนความรู้สึกที่แท้จริงเอาไว้นะคะ เรามาดูกันนะคะว่าอาการของเขาเวลาที่เขาคิดถึงคุณนั้นเป็นยังไงนะคะ ขอไพ่เปิดใจเขาทีนะคะ คนที่ปากกับใจไม่ตรงกันคนนี้ อาการของเขาเวลาที่เขาคิดถึงคุณเป็นยังไงนะคะ โมโหหงุดหงิดนะคะ หัวร้อนนะคะ ขี้หึงขี้หวงนะคะ หากว่าเป็นไปได้ หากว่ามาหาคุณได้ก็มาในตอนนี้เดี๋ยวนี้วินาทีนี้เลยนั่นเองนะคะ เป็นเจ้าของหัวใจของคุณเพียงแค่คนเดียวนะคะ ขี้หึงขี้หวงเอาจริงเอาจังนะคะ เด็ดขาดนะคะ เครียดว้าวุ่นกังวลใจคิดมากนอนไม่หลับแต่ไม่บอกเป็นพลังงานของคนที่คิดเองเครียดเองจัดการตัวเองไม่ได้เองนะคะ นิ่งๆนะคะ ไม่แสดงออกเหมือนไม่ได้รู้สึกอะไรนะคะ ลึกๆในใจสับสนกังวลว้าวุ่นเป็นทุกข์นะคะ ปิดกั้นนะคะ ไม่บอกไม่พูดไม่คุยไม่อธิบายอะไรเลยนั่นเองนะคะ เวลาที่เขาคิดถึงคุณนะคะ เขาเป็นยังไง พลังงานของคนที่ปากแข็งเก็บซ่อนความรู้สึกที่แท้จริงเอาไว้ ก้มหน้าก้มตาทำงานนะคะ เหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น เหมือนไม่ได้รู้สึกอะไรนะคะ ลึกๆในใจก็คือเหงาเศร้าเบื่อเซ็งคิดถึงมากๆนะคะ หากว่าตอนนี้นะคะ ความรักความสัมพันธ์ของคุณ คุณรักอยู่กับคนปากแข็งนะคะ คนปากแข็งคนที่ไม่ค่อยแสดงออกถึงความรู้สึกสักเท่าไหร่นะคะ หากคุณอยากรู้ว่าอาการของเขาเวลาที่เขาคิดถึงคุณนั้นเป็นยังไงนะคะ เหงาคิดถึงเศร้านะคะ เป็นทุกข์ว้าวุ่นกังวลใจปิดกั้นนะคะ ไม่ได้บอกไม่ได้แสดงออกนั่นเองนะคะ พลังงานของคุณเป็นคนขี้หึงขี้หวงซื่อสัตย์มั่นคงจริงใจ ลึกๆในใจของคนคนนี้ความหึงความหวงที่เขามีให้กับคุณรุนแรงมากกว่าคุณอีกนะคะ อัศวินถือดาบเนาะ พร้อมไฟพร้อมสู้ หากว่า รู้สึกว่าตัวเองมีคู่แข่งก็คือไม่ยอมแพ้ไม่ยอมใคร พลังงานของคนคนนี้จะต้องเป็นคนเดียว จะต้องเป็นเจ้าของหัวใจของคุณเพียงคนเดียวนะคะ ไม่ให้ใครได้เข้ามาใกล้คุณเลย เพียงแต่ว่า ทั้ง7ดาบนะคะ แล้วก็2ดาบที่ขึ้นมาเนาะ7ดาบ2ดาบนะคะ ไม่ค่อยแสดงออกแค่นั้นเอง เป็นคนที่ปากกับใจไม่ตรงกันนะคะ เวลาที่เขาคิดถึงคุณอาการของเขาเป็นยังไง ก็เวินเว้อหนักเอาการอยู่เหมือนกันนะคะ